แปลนบ้านโคตรปังใกล้แฟชั่นไอซ์แลนด์ฟ้าสีชมพูเดินทางง่ายทั้งรถส่วนตัวและรถสาธารณะโรงเรียนบดินทร์เดชา
รถไฟ ใกล้
โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ใกล้โลตัสแบบเดินไปได้ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันมองหาทาวน์โฮมสามชั้นพื้นที่
แถม ใคร
สิบเจ็ด ตารางวาป้ายยาที่นี่เลย Plant City นวมินทร์โครงการแบรนด์พฤกษาพร้อม
เดอะ เป็น มา
สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำเต็มเฟอร์นิเจอร์ล้นๆตัวนี้ก็สุดจะงง
จัด ค่า
สี่ ล้านมีทอนได้สองคัน
จอดรถได้
ชั้นแรกเนี่ยก็จะมีห้องนั่งเล่นห้องโถงห้องน้ำห้องครัวพร้อมโต๊ะทานข้าวยกบ้านแต่พื้นผนังเพดานยันบันไดสองเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนเนี่ยโคตรกว้างมาพร้อมกับเตียงใหญ่ห้องนี้พิเศษมากมีห้องน้ำมาให้ในตัวห้องนอนเลยห้องน้ำเนี่ยพื้นโคตรใหม่สุขภัณฑ์มาให้ครบมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้หนึ่งตัวหนาวนี้ไม่ต้องกลัวส่วนชั้นสามเนี่ยมาพร้อมกับสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องอเนกประสงค์ห้องแรกเนี่ยก็สวยปังแล้วดีไซน์มาให้แบบ
ห้อง เปลี่ยนใหม่ยก ตั้ง ชั้น ห้อง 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 สุข มี ส่วน แค่ ดี
modern luxu สวยเก๋ทันสมัย
ถัด
ห้องนอนมาก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานห้องพระห้องฟิตเนสก็ได้พื้นที่มากว้างสามารถดีไซน์ได้ตามใจชอบเลยบอกว่ามือสองเนี่ยฉันนึกว่ามือวันเห็นตาเนื้อแล้วเหมือนหลุดออกมาจาก
จะทำเป็น ให้ นี่ถ้าไม่ ได้
Pinterest Home